สวัสดีครับผมสวัสดี กับช่อง108งานอดิเรกนะครับผม วันนี้ผม จะพาไปแลงานหนึ่งนะครับผม ช่วงเวลา ยามว่าง ก็สามารถ เอามาทำ เป็นงานเสริมได้ ซึ่งมี รายได้ไม่มากก็แต่ว่า มันก็ยังหวานนะครับในภาคเกษตร เรา ทิ้งเล็กๆก็เอามาทำกันเรื่องไอวารับ มาเป็นงานกิจกรรมเล็กๆที่เราจบแล้วก็สามารถ ทำเงินได้นะครับผมเดี๋ยวนี้ตามผมไปแล้วว่าเป็นงานอะไรกันนะครับผม นี่ครับผม มาถึงแล้วนะครับมาถึงที่ เรารับงานไว้แล้วนะครับผม มาเลยกันเลยว่าเป็นงานอะไรกัน นี่ครับผมงานตัดหญ้านะครับผมวันนี้ผมพา มาตัดหญ้ากันนะครับผมพอดีน้องบอมรับงาน ตัดหญ้าในสวนปาล์มกัน นี่ครับ งานในสวนปาล์มงานตัดหญ้า งานกำจัดวัชพืชนะครับผมกำจัด ของเราคือกำจัดด้วยการตัดนะครับผม บางที่บางเจ้าก็จะจีดนะครับผมแต่ว่า ส่วนนี้เขา จะเน้นตัดหญ้านะครับผมเอาหญ้าไว้เป็นปุ๋ย นะครับ นี่ครับกิจกรรมหนึ่งที่ว่าในภาคเกษตรเรานะครับที่สามารถทำเป็นเงินได้นะครับผมเพราะอะไร เจ้ากล้องหลายๆเจ้า เขาก็มีส่วนหมาก ไม่สามารถทำเองได้ปะเนี่ยคืออะไรไงว่าเขามีงานอื่น งานรักกันเน้นงานรักกันมากว่าถึงอันนี้เป็นงานรองงานในภาคเกษตรกรรมนะครับผม ถึงตรงนี้นั่นก็ หมายพวกเราเนี่ยนะครับผมหรือสำหรับคน ที่ กำลังคิดห้างานอีทำกันนะครับผมเพื่อเป็นรายได้ เริ่ม ก็งานรักนะครับผมคืองานตัดหญ้านะครับผม คือตรงนี้งานผมเองกัน เราเลี้ยงวัวใช่ไหมครับ เลี้ยงวัวกาพ้นปล่อยได้จากการตัดหญ้ารับงานตัดหญ้านี่ครับ นี่ครับก็คือหญ้า ที่ตัดนี่แหละครับผม เอาไปอาย วัวกันแล้วเลย นี่เดินเลยตะกี้หนึ่ง สูงในโดยช่วยเกี่ยวเกี่ยว เราก็เดี๋ยว เว้นไว้ เนี่ยผม เลยถึงรายได้นะครับผมรายได้ในการตัด หรือว่าค่าแรง ในการตัดหญ้านี่มันอยู่ที่การตกลงกับเจ้าของนะครับผม บางเจ้าก็คือให้เมากันไปเลยครับทางทวน รายเราตะไรก็หวานไป แล้วก็ร่องก็คือเมาตัง เราทำเป็นหม้อนคือเราเจอน้ำมันเอง ออกค่าแรงเองนะครับ หม้อละต่อไรหม้อก็คือ หม้อก็น้ำมันก้องเครื่องตัดหญ้าเรานะครับผม อันนี้ สามก็คือ ก็จะเจอน้ำมันนายนะครับผม ก็จะเจอน้ำมันนาย ก็ตัดในรุ่น น้ำมันออกไปถึงก็เลือกเราเลือกเป็นการเร่ง ได้ไปหนึ่งครับผม นี่ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับผม วันนี้ผมได้ป้าไม้ ทุกคนเพื่อเป็นแนวทาง คนที่กำลังหา กิจกรรมเริ่มงานเริ่มงานอะไรเรียกกันเป็นนั้นนะครับ ทำเริ่มก็เป็นงานหลัก งานตัดหญ้าช่วงนี้ก็จะวดปืนไม่ถึงว่าวดทั้งหมดเลยนะครับผมตีน เนี่ยวดทั้งหมดเลย คือมันเตียนไปเลยนะครับผม แต่ว่าบางเจ้าก็คือเขาวดเป็นต่างเดินคือต่างเดินคือเป็นออกรองไปแบบนี้ แต่ในกรณีนี้ออกรองจะเป็นส่วนยางมันนะนั่นพูดส่วนยางมันนะเจ้าก็เป็นเจ้าออกรองเป็นปนั้น มันส่วนยางแต่ต้นปาล์มที่ต้นมาก็จะเน้นทั้งหมดพอก็ต้องใส่ปุ๋ย ต้องถึงหมดเนี่ย ช่วงนี้คนกลางยาวครับ ปลูกปาล์มสามแต้ว แต่ยาวครับยาว เนี่ยผม กับปาล์มมาเลยเดี๋ยวเรียนต่อกันมาเลยว่าลัง จากเราวัดกันแล้วเป็นหน้าตาเป็นแบบไหนมั่ง ติดตามกันนะครับผม